สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตื่นเช้ามานะคะ ก็มาเฮ็ดนำภารกิจเนาะ ภารกิจก็คือ มื้อนี้แจกน้ำอ้อยสดนะคะ มีแค่ 30 กว่าขวดเด้อ ก็แจกไปค่ะ แจกในหมู่บ้าน หลังจากแจกเสร็จนะคะ ก็เตรียมมา อย่าปากเด้อพี่น้อง มาลักหน่อไม้ย่าลาว <laughs> เว้าเล่น เว้าเล่น ขอลาวล่ะ บัดนี้ปู่ก็อาสามาสับให้นะคะ ข้อยก็เป็นคนถ่ายเด้อจ้ะ ปู่ดิดนะคะ มาอาศัยสับให้ ก็ว่าหน่อนี่ก็ได้ หน่อนี่ก็ได้ หน่อนี่ก็ได้ ว่าซั้น เพิ่นก็สับให้มาบักหลายแฮงเด้อพี่น้อง สับไปเรื่อยๆ จ้ะ โอ้ย สับไปสับมาได้หลายหน่อแฮงพี่น้อง ข้อยมักหน่อไม้อันนี้จ้า เพราะว่ามันหยังว่าติ เพราะว่าต้มเทิงหน่อน่ะมันแซ่บ มันหวานพี่น้อง กินกับแจ่วกะปิแซ่บแฮง นี่ล่ะจ้ะ คนสับเด้อจ้า นี่จ้ะ อู้ งามแฮง หน่อไม้เพิ่นออกมาหลายๆ พุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง พู้นได้หลายแฮงเด้อ ได้หลายเติบคักพุ้นน่ะ เพิ่นบอกว่าเอาอันนี้อีก เอาอันนี้อีก มันสิขึ้นยาว เอาอันนี้อีก ว่าซั้น นี่ล่ะจ้า ว่าซั้นว่า สับไปเรื่อยๆ โอ้ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ข้อยสิเอามาต้มเด้นี่ ต้มเป็นหน่อกินแซ่บๆ พู้นน่ะ ได้หลายแฮง อ้าว แล้วก็มีหน่อใหญ่ๆ เพิ่นบอกให้เอาหน่อใหญ่ๆ นำ ข้อยก็บ่เอา ข้อยว่ามันใหญ่โพด เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปลักสับเอาอยู่อีกดอก บาดนี้เมียมาบ้านนะคะ ก็มาเบิ่งหน่อไม้เจ้าของเด้อ อยู่บ้าน ก็ขึ้นคือกัน หักยาวโพดพี่น้อง ได้หักเอาเด้อจ้าบาดนี้ค่ะ อ้าว นี่เลยหักเอา หักโป๊ะเลย นี่ หักเอาได้สองหน่อนะ สามหน่อนะ นี่เดี๋ยวก็สิมาอันนี้จ้ะ เดี๋ยวก็สิมาอัน เริ่มมาขุดแล้วจ้ะ เพราะว่ามันขึ้นยาวแล้ว เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บเนาะ นี่จ้ะ มันสิแข็งนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ พุ้น ก็มาพ้อหน่อนี่อีกหน่อหนึ่ง เป็นสี่หน่อจ้ะ มันหลีแฮงพี่น้อง เอ้า พุ้นนะ อู้ นี่เบิ่งหน่อนี่หลีจนว่าขึ้นสูงอ่ำต่ำอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละค่ะ มาพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ้า